ตารางที่เห็นอยู่นี้สุดจะมึนนะครับ มันเป็นเรื่องของผลตอบแทนการลงทุนย้อนหลัง แล้วก็สถิติอะไรสารพัดสารเพไปหมด แต่ ผมจะพาทุกคนไปถอดรหัส ตัวที่เป็นแก่นสารจริงๆ เริ่มจากชื่อตรงนี้เห็นไหมครับ โอ้โห รายชื่อสินทรัพย์แทบจะทั้งหมดในโลกนะครับ แต่ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ ลองมาดูตรงนี้นี่ ตรงนี้นี่สำคัญเนี่ยจำนวนปี นะครับ ผมเอามาให้ดูย้อนหลัง 10 ปีนะครับ 10 ปีย้อนหลังสินทรัพย์พวกนี้ลองดูครับ มันขึ้นกี่ปี มันขึ้น 70% 70% 80% 40% 60% สังเกตไหมครับ ส่วนใหญ่อ่ะมันเป็นปีที่ขึ้นนะ มีแค่ส่วนน้อยที่เป็นปีที่ลงเท่านั้นเอง นะครับ แปลว่าอะไรครับ เอาแก่นข้อแรกก่อน แก่นข้อแรกคือ มันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ การลงทุน ถ้าเราอยู่กับมันได้ยาวเป็น 10 ปี เราควรจะเจอปีที่บวกเยอะครั้งอ่ะ นะครับ นี่คือแก่นข้อที่1นะครับ ยังไม่ต้องรู้ก็ได้นะว่าตรงนี้มันคืออะไรบ้าง นะครับ แก่นข้อที่2คืออะไรครับ ดูตรงนี้ครับ GO mean เนี่ยเราเรียกว่าผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นนะ ดูนะครับ สินทรัพย์ส่วนใหญ่ให้ผลตอบแทนเป็นอะไร เป็นสีเขียวคือเป็นบวกนะครับ บวกกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปเนาะมันแล้วแต่อย่าง มีเพียง2อย่างเท่านั้นเองนะครับ ที่ให้ผลตอบแทนติดลบ แปลว่าอะไรลองจับมาเชื่อมกันดูนะครับ ถ้าอยู่กับมันได้ยาว มันเจอปีบวกหลายครั้งใช่ไหม แล้วก็ส่วนใหญ่อะก็ให้ผลตอบแทนเป็นบวกด้วย แปลว่าอะไรครับ แก่นการลงทุนจริงๆข้อหนึ่งอ่ะคือไม่ว่าเราจะเลือกอะไรเนาะ อย่างน้อยๆเราควรจะเผื่อเวลาอยู่กับมันได้ยาวหน่อย เพราะมันก็จะให้ผลตอบแทนเป็นบวกใช่ไหมครับ แล้วก็เราไม่รู้ว่าอะไรมันจะบวกมันจะลบอ่ะ ลองกระจายไปสักหน่อยไหมนะครับไม่ได้ต้องไปพนันอันเดียวอ่ะนะครับอาจจะเจอแจ็คพอตเจอตัวนี้ก็ได้นะครับถือ10ปีเนี่ยยังขาดทุนอยู่เลย นะครับ และนี่ก็คือแก่นทั้งหมดที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นจากสถิติตรงนี้